สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มนะครับใหม่ๆสายเยียเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นไก่อายุแปดเดือนครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดห้า โลครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ แบบดี ปีกเต็มนะครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ สีเยียรอๆนะครับ ตัวนี้ ตามสายก็จะเป็นไก่เหลี่ยมดีนะครับ ปากไหวแข้งหน้าดี งอนได้ขางได้ครับชุดนี้นะ ชุดพี่ๆนี่ผลงานดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ไก่หนุ่มรอๆไปปั้นนะครับ ตัวนี้ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปได้เลยครับ รูปหล่อมากนะครับตัวนี้ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ของยูทูบเกตน์สิรีฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ